การปฏิบัติภาวนาอาจจะฟังดูยาก และต้องเดินทางไปอยู่ในที่เงียบสงัด แต่จริง ๆ แล้ว ครูบาปูท่านได้สอนไว้ว่า เรื่องนี้เป็นสิ่งใกล้ตัว และสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของเราครับ
จากที่ฟังครูบาปูท่านสอนมา สิ่งที่น่าสนใจคือท่านย้ำว่า การภาวนานั้นมีแต่ทุกข์ มันฟังดูขัดแย้งกับการหาความสงบที่เราเคยเข้าใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ท่านบอกว่าการภาวนามีแต่ทุกข์ เพราะเราต้องกลับมาเผชิญกับความจริงในตัวเอง ความคิดอารมณ์ ความอยากได้ อยากมีอยากเป็น ซึ่งล้วนแต่ทำให้เราเป็นทุกข์ ท่านยังบอกอีกว่า การปฏิบัติคือการมาเพื่อเสียทุกอย่าง ไม่ใช่มาเพื่อได้อะไรกลับไป
ใช่ค่ะ นั่นเป็นจุดที่น่าคิดมากเลย ท่านบอกว่าเราต้องสละหลายอย่าง ทั้งครอบครัว ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ความรู้สึกอยากได้ของเราเอง อย่างที่ท่านเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวว่า ความอยากได้กำไรจากการทำธุรกิจ มันหายไปเองเมื่อท่านได้ปฏิบัติภาวนาอย่างต่อเนื่อง
นั่นแหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ซึ่งเป็นผลจากการภาวนาไม่ใช่แค่คิดเอาหรือการบังคับตัวเอง ท่านย้ำว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของนิสัยตัวเองอย่างช้าๆ อย่างที่ท่านบอกว่า เมื่อก่อนเป็นคนโทสะจริต อารมณ์ร้าย แต่พอได้ปฏิบัติมันก็ค่อยๆ จางลงไป
แล้วในเรื่องของปัญญาที่ครูบาปูพูดถึง ท่านบอกว่ามันไม่ใช่การจำได้หมายรู้ใช่ไหมคะ แต่คือการเห็นตามความเป็นจริง
ใช่ครับ ปัญญาที่ท่านพูดถึงคือการที่เรารู้ว่าทุกข์ก็คือทุกข์ หลงก็คือหลง เมื่อเราหลงบ่อยๆ แล้วกลับมารู้ตัวนั่นแหละ คือปัญญาที่แท้จริง ท่านเน้นว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ต้องเกิดจากการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่มีใครมาสอนหรือบอกให้เราเข้าใจได้
ฟังแล้วรู้สึกว่าการภาวนาคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดของเราเอง ไม่ใช่การทำตามตำราอย่างเดียว แต่เป็นการกลับมารู้สึกตัว ในแต่ละขณะที่ผ่านไป ถ้าเราฝึกได้ดีแล้วเราก็จะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นตามแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สอนว่า รักษาประโยชน์ตนดีแล้ว ถึงไปรักษาประโยชน์คนอื่น
ใช่ครับ และท่านยังเน้นอีกว่าการภาวนามันไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันอยู่ในตัวเรานี่แหละครับ ท่านบอกว่ามันอยู่ในลมหายใจของเรานี่เอง ถ้าเรามองเห็นลมหายใจได้ชัดเจน ความคิดก็จะดับลงได้ สรุปก็คือ การปฏิบัติภาวนาตามที่ครูบาปูสอนคือ มาเพื่อเสียและเรียนรู้จากภายใน ไม่ใช่เพื่อได้อะไรกลับไป
ถูกต้องค่ะ และการเปลี่ยนแปลงภายในจากการภาวนาจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ และจะทำให้เรามีปัญญาที่แท้จริง คือการเห็นตามความเป็นจริง และนี่แหละคือหนทางที่เราจะไม่ได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกครั้งในภพนี้ ขอสาธุการค่ะ